เล่นที่ไหนคะวันนี้ลพบุรีจ้ะคืนนี้เล่นลพบุรีพรุ่งนี้ก็ไปโคราช ต่อเลยคืนนี้ก็ไปโคราชต่อเลย โจติโน่สวยน่ารักตาสวยมากไปเคยดูน้องมาถ่ายไปดูอุ้ยขอบคุณมากค่ะน้องนุ่นร้องเหมือนมาก <laughs> ใช่ แล้วอันนี้อันนี้แบบว่าเพลงเก่าแล้วนะที่แบบมีหนูร้องคนเดียวอ่ะเพลงนี้มีหนูร้องคนเดียวอ่ะนุ่นก็เลยร้องเพลงนี้ แม่พรพรุ่งนี้น้องเบลไปนี่ไงน้องไบโอ
ว่า อะไร
เขาถามไบโอมาไหม
ที่แล้ว
อันนี้เป็นลิเกบ้านเพชรวิเชียรใช่ไหมคะ
แถวสาทร
<laughs> บ้านบารมีเขาเต้นแข่งไม่ได้ไง
แถวนั้นแหละ
เขาก็ไม่มีหน้าที่เขาก็เลยแบบว่าไม่อยากเล่นอะไรอย่างนี้เขาเลยเป็นลิเกบ้านเพชรวิเชียร เล่นเรื่องอะไรคะวันนี้ยุพราชสามยุพราชสามร่าง
มหาชัย ใช่จะมหาชัยปีนี้ลพบุรี บางเมืองเล็กจะมี
ยุพราชสามร่างค่ะองค์อัศนัย
มีน่ารัก
วันนี้เป็นผู้ชายนะเป็นนายธนู
มีน่า
เออฝากระบบตรงด้วยนะทุกคนวันนี้ได้ใบแดงเดียว แดงเดือดแดงเดียว เป็นลิเกบ้านเพชรวิเชียรกับพี่เชน <laughs> ใช่ใช่ พอน้องออยร้องเพลงนี้นึกถึงคำพูดรอฟอเลยทำหน้าเหวี่ยงเหมือนติชดาใช่ ให้ดูเรื่องน้ำค้างต้องรอเจ้าภาพขอน่ะ ไปโอสวยไหมขอบคุณครับ ต้องรอเจ้าภาพขอ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ดูน้ำค้างเมื่อไหร่
เด็กๆใช้ใจนำทาง
ไม่คิดว่าน้องนุ่นจะแกล้งเรา
ใช่เด็กๆติดภารกิจ
ใช่ นุ่นนุ่นหันมาว่า จะเป็นใครดีวะเป็นใครดีวะ
เข้าใจได้เข้าใจได้เด็กๆติดภารกิจ
แล้วนุ่นก็เลยแบบ ติชดาแล้วกันหน้าตึงๆเหรอ
พี่ติ๊กคนเดียว
<laughs> แล้วหนูก็เลยกระซิบว่า นุ่นร้องนี่ดิช่วยสักนิดคิดเมตตาดิเพราะว่านุ่นเพราะนุ่นเขาร้องได้ไง นุ่นเขาช่วยสักนิด คิดเมตตา รักตีชดาสักหน่อยหนึ่ง
กินมือถือ
เพราะเพลงนี้มีหนูร้องอยู่คนเดียว
ใช่ต้องกิฟ
หนึ่งแดงพี่นัทขอบคุณค่ะโอ้โหตอนนี้ได้สองแดงแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวของอยู่ที่แมทเดี๋ยวไปพี่สาวส่งให้
ตอนนี้ไลฟ์มาสิบเก้านาทีหนูได้สองใบแดง
เดี๋ยวพี่สาว
ชักหน่อยหนึ่ง นายธนูไปเข้าครัวก่อนนะแล้วเจอกันโอเคครับพี่อ้อยครับขอบคุณครับ
ใช่
ไม่ได้ด
กทมไดู้ไหม
รอวันแต่งเลยรอวันแต่ง ใช่ไม่ได้เล่นหลายเรื่อง ไม่ได้เล่นหลายเรื่องช่วงนี้ก็จะ fever อยู่ไม่กี่เรื่องไงทุกคนก็จะได้ดูแบบ
ใช่ทุกคน กิฟ
บ่อยๆหน่อย
ดี
จะได้ฟังตีร้องกรมีอีกไหม ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เล่นลิเกไม่ได้ร้องเข้าเลย